การที่ประชาชนทุกคนสามารถวิพากษ์วิจารณ์และตั้งข้อสังเกตในสิ่งที่ผิดปกติในการทำงานของรัฐได้ และรัฐจะต้องสร้างความไว้วางใจโดยการทำงานอย่างเปิดเผย ตรวจสอบ และสามารถติดตามได้ และสร้างพื้นที่ให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นในการทำงานของหน่วยงานรัฐได้โดยไม่ผิดกฎหมาย เพื่อให้เกิดความไว้วางใจร่วมกัน จากการเจรจาในการแก้ไขปัญหาระหว่างรัฐและประชาชน และนำไปสู่ความเชื่อใจซึ่งกันและกันเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องคอร์รัปชัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ควรยอมรับได้หรือเคยชินอีกต่อไป ลงมือสู้โกงโดย Hand Social Enterprise Podcast ที่จะพาทุกคนสู้โกงไปด้วยกัน ใครๆเขาก็ทำกัน เป็นคำพูดติดปากที่คุ้นเคยของใครหลายๆคน ที่มักจะพูดเวลาที่เราทำอะไรบางอย่างโดยที่ไม่มั่นใจว่าสิ่งนั้นเป็นการกระทำที่ถูกหรือผิด และไม่ได้คำนึงถึงกฎระเบียบของสังคมแต่รู้ไหมคะว่าความคุ้นเคยหรือคำพูดที่ว่าใครๆเขาก็ทำกันเนี่ย สามารถสร้างผลกระทบอย่างรุนแรงในการพัฒนาประเทศได้ ถ้าเราได้ลองกลับมาสังเกตจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆในหน่วยงานบริการของรัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ของขวัญกับเจ้าหน้าที่รัฐ เพื่อขอให้เขาเนี่ยช่วยดำเนินการให้เร็วขึ้นหน่อย หรือลดความยุ่งยากให้น้อยลง หรือหน่วยงานบางแห่งก็มีคนคอยรับบริการจัดการกับความยุ่งยากต่างๆเหล่านี้ให้แทนพวกเราเลยซึ่งเราก็ยอมรับแล้วก็ทำกันเป็นเรื่องปกติ นั่นอาจจะมาจากความคิดที่ว่าใครๆเขาก็ทำกัน ทั้งๆที่ในใจลึกๆนะคะ ก็รู้อยู่ว่ามันคือการคอร์รัปชันในรูปแบบที่เรียกว่าสินบน ซึ่งแน่นอนค่ะ มันผิดกฎหมาย จากพฤติกรรมดังกล่าว จึงชวนให้กลับมาตั้งคำถามค่ะว่าทำไมประชาชนอย่างเราจะต้องยอมที่จะหลับตาข้างหนึ่งทำในสิ่งที่เราก็รู้ว่าผิด แล้วเราก็บ่นกับปัญหานี้อยู่ทุกวัน เพื่อให้ได้รับในสิ่งที่เราควรจะได้รับอยู่แล้วหรือจะเป็นเพราะว่าเราคิดว่าคอร์รัปชันเนี่ยไม่สามารถแก้ไขได้ ใครๆเขาก็ทำกันมาอย่างยาวนานอยู่แล้ว เราจึงสิ้นหวังและไม่เชื่อมั่นว่าประชาชนทั่วไปอย่างเราจะสามารถไปแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงปัญหานี้ได้ ย้อนกลับไปก่อนที่จะเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ประชาชนจำนวนมากค่ะ อาจจะยังไม่ได้ตระหนักถึงปัญหาของการขาดประสิทธิภาพในการทำงานของหน่วยงานรัฐบางหน่วยมากนัก เพราะว่าเราเคยชินกับระบบโครงสร้างแล้วก็ปัญหาคอร์รัปชันอยู่แล้วแต่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้คนไทยตระหนักชัดเลยค่ะว่าสินบนที่ใครๆก็ทำกันนั้นน่ะมันฆ่าคนได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินบนที่เปิดให้คนผ่านเข้าเมืองอย่างไม่ถูกกฎหมาย สินบนจากการเปิดบ่อนต่างๆ จนเกิดเป็นคลัสเตอร์ที่แพร่เชื้อลุกลามมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ตามมาด้วยเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานสารเคมีครั้งใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการนะคะทำให้อีกหลายๆคนเห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะว่าตึกหรือว่าอาคารต่างๆที่สร้างมาอย่างไม่มีมาตรฐานหรือว่าติดตั้งผิดแผนผังเมือง อาจจะมีสินบนเกี่ยวข้องอยู่ และมันอาจจะนำไปสู่ความเสียหายร้ายแรงต่อชีวิตคนจำนวนมากได้ จากบทความเรื่องปราบโกงอย่างไร สินบนถึงได้งอกงาม มุมมองจากเศรษฐศาสตร์อุตสาหกรรมของคุณฉัตรคำแสงค่ะ ได้กล่าวถึงกรณีการขอใบอนุญาตภาครัฐในเชิงเศรษฐศาสตร์ว่า สามารถมองการติดต่อระหว่างประชาชนหรือว่าภาคธุรกิจกับภาครัฐเป็นตลาดสินค้าชนิดหนึ่ง ก็คือตลาดใบอนุญาตภาครัฐค่ะ ซึ่งเป็นตลาดผูกขาดรายเดียว เนื่องจากภาครัฐเนี่ยเป็นผู้ผูกขาดด้านกฎระเบียบ ขณะที่ประชาชนเป็นผู้บริโภคจำนวนหลายราย นั่นก็คือรัฐเป็นผู้ผูกขาดทางกฎหมาย ประชาชนไม่สามารถหาใบอนุญาตหรือการยินยอมตามกฎหมายจากผู้อื่นที่ไม่ใช่รัฐได้ และวิธีการขอใบอนุญาตกับรัฐในบางหน่วยงานมักจะมีวิธีการโดยใช้ความคุ้นเคยที่ใครๆก็ทำกัน บางก็เรียกว่าเป็นธรรมเนียมที่ควรปฏิบัติเพื่อขอความเห็นใจ เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการง่ายขึ้น และไม่ต้องรอนาน นั่นก็คือการติดสินบนนั่นเองค่ะ ถ้าเรามีเงินหรือทรัพย์สินตอบแทน ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลว่าคำขอของเรานั้นจะไม่ผ่านการอนุญาต หรือต้องรอนานกว่าจะได้ใบอนุญาตมาครอบครองนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีสินน้ำใจให้กับเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อช่วยดำเนินการให้เลย อาจจะไม่สามารถวางใจได้ว่าคำขอของเราจะถูกพิจารณาหรือไม่ หรือจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะได้รับใบอนุญาตจากหน่วยงานรัฐ และถ้าจำนวนประชาชนที่ต้องการขอใบอนุญาตจากรัฐมีจำนวนหลายราย ก็เปรียบเสมือนการแข่งขันค่ะ ที่จุดมุ่งหมายของผู้เข้าแข่งขันก็คือใบอนุญาตจากรัฐ ผู้ที่เป็นตัวเต็งในการแข่งขันก็คงหนีไม่พ้นผู้ที่ให้สินบน หรือว่าสินน้ำใจกับเจ้าหน้าที่รัฐ เพื่อตอบแทนน้ำใจที่ช่วยเหลือในการดำเนินเรื่องให้เร็วขึ้นนะคะ ตอนนี้เราคงพอทราบแล้วว่าช่องโหว่ที่เป็นสาเหตุของการคอร์รัปชันและกลายเป็นความเคยชินระหว่างประชาชนกับหน่วยงานรัฐ ก็คือการที่ประชาชนเนี่ยไม่สามารถไว้วางใจหน่วยงานรัฐได้โดยปราศจากการให้สินน้ำใจหรือว่าการติดสินบน เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจว่าอย่างน้อยค่ะเจ้าหน้าที่รัฐจะช่วยเหลือได้แน่นอน ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญของการเกิดคอร์รัปชันในประเทศไทย หลายคนต่างคิดเห็นตรงกันค่ะว่าถ้าปัญหานี้ถูกแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเทศก็จะสามารถพัฒนาไปได้อีกไกลเลยนะคะงั้นเราลองไปดูแนวทางในการแก้ปัญหาคอร์รัปชันของประเทศอื่นๆที่มีอัตราการเกิดคอร์รัปชันต่ำกันค่ะว่าประเทศเหล่านั้นเนี่ยมีการแก้ปัญหาคอร์รัปชันระหว่างประชาชนกับหน่วยงานรัฐได้อย่างไรบ้างและเกิดการไว้วางใจซึ่งกันและกันหรือไม่และที่น่าสนใจค่ะก็คือกลุ่มประเทศนอร์ดิกก็คือประเทศเดนมาร์กฟินแลนด์และก็สวีเดนถือเป็นกลุ่มประเทศที่มีระดับคอร์รัปชันต่ำกว่าไทยมากเราจึงสนใจค่ะที่จะนำแนวทางการบริหารของประเทศเหล่านี้มาเป็นแนวทางในการพัฒนาการบริหารจัดการกับประเทศไทยของเรา จากการศึกษานะคะพบว่ากลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยมีจุดร่วมในการจัดการกับปัญหาคอร์รัปชันที่เรียกว่า Trust หรือ The Nordic Goal คำว่า goal ในที่นี้นะคะเป็นการเปรียบเทียบถึงทรัพยากรที่จำเป็นในการแก้ปัญหาคอร์รัปชันค่ะนั่นก็คือความเชื่อมั่นและความไว้วางใจทางสังคมซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกให้ความสำคัญมาเป็นเวลานานในกลุ่มประเทศนอร์ดิกโดยมีแนวทางดังนี้ค่ะข้อแรกเลยนะคะในกลุ่มประเทศนอร์ดิกมีการจัดตั้งสมาคมภาคประชาสังคมอยู่หลายกลุ่มเลยค่ะที่คอยทำหน้าที่ในการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล และเป็นพื้นที่ให้กับประชาชนเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นหรือว่าร้องเรียนผลกระทบที่ได้รับจากการทำงานของรัฐบาลนะคะ ข้อสองค่ะ รัฐบาลมีแนวทางที่มุ่งเน้นการสร้างความไว้วางใจในการทำงาน ด้วยทัศนคติที่เปิดกว้าง แล้วก็มีการเจรจาระหว่างสมาคมภาคประชาสังคมกับรัฐบาลอยู่หลายครั้ง ประชาชนและรัฐบาลร่วมกันทำงานเพื่อสร้างความไว้วางใจทางสังคม และยังระบุถึงความไว้ใจในสังคมที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจอีกด้วยว่าความเชื่อมั่นและความไว้วางใจทางสังคมนั้นเนี่ยสามารถลดต้นทุนในการทำธุรกรรมทางเศรษฐกิจ ทั้งหมดนี้ค่ะเป็นผลทำให้กลุ่มประเทศนอร์ดิกเนี่ยเป็นกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วที่มีอัตราการเกิดคอร์รัปชันต่ำมาโดยตลอดนะคะ จากข้อมูลที่ว่ามานะคะ เราอาจจะพอเห็นทางออกของปัญหาที่พูดถึงกันอยู่นี้ได้ค่ะ ก็คือการที่ประชาชนทุกคนสามารถวิพากษ์วิจารณ์และตั้งข้อสงสัยในสิ่งที่ผิดปกติในการทำงานของรัฐได้ และรัฐจะต้องสร้างความไว้วางใจในการทำงานอย่างเปิดเผย ตรวจสอบ และสามารถติดตามได้ การสร้างพื้นที่ให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นในการทำงานของหน่วยงานรัฐได้โดยไม่ผิดกฎหมาย เพื่อให้เกิดความเข้าใจร่วมกันในการเจรจาแก้ไขระหว่างรัฐและประชาชน เพื่อให้เกิดความเข้าใจร่วมกันจากการเจรจาแก้ไขระหว่างรัฐและประชาชน และจะนำไปสู่ความไว้ใจเชื่อใจซึ่งกันและกัน เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องคอร์รัปชัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ควรยอมรับได้หรือว่าเคยชินอีกต่อไป แต่คนไทยก็อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะคะ ขอให้มีความกล้าที่จะร่วมกันเปลี่ยนแปลง เริ่มจากที่ตอนนี้ประเทศไทยเองก็เริ่มที่จะมีเครื่องมือที่ช่วยให้เราสามารถมีส่วนร่วมในการส่งเสียงและตรวจสอบการทำงานของรัฐได้อย่างสะดวกขึ้นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า แอค เอ ไอ ที่ช่วยให้เราตรวจสอบข้อมูลโครงการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆได้ หรือจะเป็นสื่อออนไลน์ที่ชื่อว่าเพจต้องแฉที่ให้ประชาชนอย่างพวกเราทุกคนสามารถส่งเรื่องราว หรือว่าเหตุสงสัยการทุจริตคอร์รัปชัน แล้วก็ร่วมกันหาคำตอบ แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นอย่าปล่อยให้ความเคยชินและความไม่ไว้วางใจทำให้เรากลายเป็นส่วนหนึ่งของการคอร์รัปชันที่เป็นเหมือนโคลนติดล้อจนยากที่จะสลัดออกเหมือนทุกวันนี้ค่ะ ลงมือสู้โกง สนับสนุนโดยกองทุนป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สำนักงานปปช.